ลงนี่ผู้หนึ่งแล้วก็
อยู่อยู่หม่องหลักกิโลนี่บ่
ลากไป แม่นแต่ว่าผู้นี้เพิ่นไปตายอยู่โรงบาล
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็ รถหมอลำลากไปพู้น
โอ้
มอไซค์
เออ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ มื้อนี้กสิพามาเบิ่งสี่แยกอาถรรพ์ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าสี่แยกนี่เป็นสี่แยกอาถรรพ์ว่าซั่นเกิดอุบัติเหตุบ่อยว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับ นะครับเนาะอ่าตามที่ผู้เพิ่นขายของอยู่นี่นะครับเด้อเพิ่นเล่าให้ฟังครับเนาะครับเนาะนี่เพิ่นได้ขายของอยู่นี่อ่าเห็น อ่าแทบทุกมื้อว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับ นะครับเนาะมันเกี่ยวกันบ่กับว่าสี่แยกตรงนี้ที่มีอุบัติเหตุดูๆนี่
จักแหล้วข้อยก็ว่าสิบ่เกี่ยวอยู่บ่เนาะ
มันมัน
มันผีตายโหงหลายแหม
โอ้ตายดูบ่อยู่นี่
รายวันก็ตาย
โอ้โธ่
แต่ตามข้อยมาอยู่นี่ตายสอง
ตายสองแล้ว
ลงนี่ผู้หนึ่งแล้วก็
อยู่อยู่หม่องหลักกิโลนี่บ่
ลากไป แม่นแต่ว่าผู้นี้เพิ่นไปตายอยู่โรงบาล
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็ รถหมอลำลากไปพู้น
โอ้
มอไซค์
เออ
เป็นตานี่โพดมัน
อืม
แต่เพิ่นก็เอาพระมาเฮ็ดอยู่เดะตอนตอนผู้ที่ตายอยู่หั้นเพิ่นเอาพระมาสูตรอยู่เดะ
เออ เออเห็นบ่
โอ้มันลืม ต้องไปเบิ่งบ่รู้ดอก
อืม ต้องไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งกันบ่
แม่น
บัดนี้เสานี่เขาเจ้ามาฝังให้หยังบัดนี้เสา
อันนี้เป็นเสาบ้าน
อ๋อ
ที่เพิ่นว่ามันมีอิหยัง ออกไปเปิดเพิ่นก็เลยเอาเอาไปสี่แยก
อันหมู่บ้านหมู่บ้านนี่เพิ่นสิเอาไว้สี่ทางฝังไว้สี่ทิศอ๋อ
สี่สี่ทาง แม่น แต่ว่าเราก็ได้เฮ็ดดีอยู่
เออ
แต่ละว่ายามนอนน่ะมันบ่เป็นตานอน
มันสิมีแนวมากวน
แต่ว่ามื้อนั้นข้อยเห็นเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบุเพิ่นเอาอิหยังบุเพิ่นที่ของพิธีเพิ่นล่ะเพิ่นอุ้มแล้วเพิ่นพู้นเพิ่นเอาไปหม้องต้นไม้ใหญ่พู้นแหม
เออ
สงสัยบ้านเราก็สิว่าเอาไปโปรดเนาะ
เออเออ
พู้นต้นไม้ต้นใหญ่ใหญ่ข้างทาง
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดพิธี
แม่นเพิ่นก็ว่าลูกเลาสิอยู่ได้เลามาเฮ็ด
อืม
นอนลงคันย่าเมือข้อยก็บ่อยู่แล้วเลาว่า
เออ
ข้อยก็บ่อยู่คือกันว่าซั้นเลาว่า
โอ้
เพิ่นก็เลยย้ายของเมือแต่มื้อพู้นล่ะ
เออแสดงว่าสิมีอิหยังเฮ็ดให้เพิ่นเห็นดูๆเนาะ
อือ แม่นเพิ่นว่านอนลงมันบ่เป็นตาอยู่เพิ่นว่า
อืมเอาไว้จั่งใดก็บ่ฟัง
เออสอง
อืม
เมื่อก่อนนี่เนาะเพิ่นย้าย
เมื่อก่อนนี่
แม่นเขาก็ย้ายของเมื่อก่อนนี่
อ๋อ
เห็นว่าจะมากินข้าวเทื่อก่อนเพิ่นก็ยังอยู่อยู่
เออๆแม่นอยู่อืม
โอ้ย้ายเมื่อก่อนขนของแล้วเมื่อก่อน
โอ้ข้อยว่ามันเลาอั่นหยุดแหม
ขนของสองมื้อบ่
อืม
เลาไปโรงบาลแม่นบ่ออกจากโรงบาลมาเลามาอยู่นี่ได้สามสี่คืนอยู่เด้อ
เออ อืม
กว่าสิอยู่ได้ย่าเลามาอยู่เป็นหมู่
อ๋อ
<laughs> ยายนั่นว่าย่าข้อยเมือข้อยก็ไปแล้วข้อยบ่อยู่เด้อว่าซั้น
อ๋อ
เฮ็ดอยู่บ่ได้เราก็บ่อยู่ตั่วซั้นดอก
เออ
แต่พวกข้อยอยู่นี่ยามวันพระวันหยังเพิ่นก็เอา อั่นพวงมาลัยไปห้อยให้เพิ่นอยู่
ติ
เพราะว่าแถวนี้มันตำกันดู๋ทั้งตายไปจั่งซี้นะก็เลยว่าบ่เชื่อก็เชื่อเด้อ
เออ แม่นอยู่ดอกเพราะว่า
เราบ่เห็นโตเนาะ
เว้าง่ายๆว่าสี่แยกนี่เป็นสี่แยกอาถรรพ์เนาะ
แม่น
สี่แยกอาถรรพ์
ซุมรายวันมาดีดีตายกับหม้องเนาะรายวันหั้น
เออ
ตายแล่นลงท่อหม้องใดเหอะเพิ่นว่า
เออ
หม้องนี้คือท่อนั่นบ่ล่ะมันมาเร็วๆใส่กันตำกัน
เออ
ตายรายวันฮอดแต่บ่ได้ไปโรงบาล
โอ
ตายอยู่นี่เลย
้ ตายก็มองเลย
อือตู้หนึ่งเงินได้เงินเขาเหี่ยเนาะเอามาคืนซุมหมู่เขา
เออ
ย้าน
เออบ่กล้าเลย
<laughs> เป็นตาย้านหม้องนี้มัน
<laughs> เออ
<laughs> เออข้อยก็บ่เอาเด้อ
เออ
ได้ย้ายลงที่เลาลงนี่นะ
เออ
เลาสิไปวัดเลามากับผัวมันพอคุมภูเลาว่าข้อยบ่เคยมาทางลัดจักเทื่อเลาก็มาเร็วเร็ว
อืม
ใส่กับรถอันนั้นเนาะ
เออ
แก๊สแล่นแต่พู้นฮอดหน้าปั๊มกลางหน้าถังแก๊สเพิ่นพู้นเดะ
เออกลิ้งไป
แม่นโอ้ที่แรกว่าเลาสิบ่เป็นหยังก่อเมียเลาสิตายเมียเลาบ่คาดเข็มขัด
อ๋อ
ผู้ผัวคาดอยู่
อืม
บัดนี้เพิ่นว่าตายอยู่โรงบาลตำแรงเนาะมันก็ตามโอ้ย
เออ
หลายเทื่อโพดข้อยก็ย้าน
เห็นว่าจนย้านนะเธอไป
ขายของอยู่ก็ยังห่าลางเทื่อก็คิดย้านอยู่เดะ
อืม เออ
หั้นหลุมหั้น
เออ หลุมหม้องเพิ่นขุดออกบ่
เออมันมันมันเพิ่นอยู่ข้างเรือนอยู่ข้างทางนี้
เออ
แต่กี้เพิ่นมาผ่าบักตาลขายเพิ่นก็เลยนั่งเซาห่มอยู่
โอ้อันห่มต้นไม้อันบ่เดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่อันนี้ขายเออแม่นพ่อใหญ่
อยู่ซื่อกับต้นไม้ต้นนั้นบ่ตรงข้ามอยู่อั่น
เออนี่ล่ะจะย่างไปอยู่ข้างเรือนฝั่งทางนั้นล่ะ
โอ้สิเห็นหลุมโลดบ่ติ
โอ๊ยมันเป็นรอยบวกอยู่ดอกรอยเพิ่นเอาไปใหม่ใหม่อยู่
โอ้เนาะ
หญ้าบ่มีสิทันสึกผัวเขาเอาไป
อ่าแล้วก็เป็นช่วงเวลาคนเดินไปเดินทางไปทางมาเนาะครับเนาะอ่าบางครั้งก็อ่าบ่น่าสิเกิดก็เกิดว่าซั่นครับอุบัติเหตุว่าซั่นว่าครับอยู่ซี่ครับอืมก็อ่าแห่งว่าอืมมันก็เป็นสี่แยกเนาะครับเนาะมันก็อาจสิมีอ่าหลายอันหลายอย่างอยู่หั่นล่ะเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นเชื่อว่าเป็นความอาถรรพ์ของสี่แยกนี้ครับเพิ่นก็เลยเอ่อเอิ้นสี่แยกนี้ว่าสี่แยกอาถรรพ์ว่าซั่นครับอยู่ซี่ครับเพราะว่าอ่าแม้ตั้งแต่ผู้อยู่ใกล้ๆเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นบ่บ่มีหยังเด้ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นบ่เป็นหยังจักเที่ยแต่ว่าบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะครับเนาะอ่าบ้านอีกหลังหนึ่งเพิ่นว่าอ่ามีเขาเจ้าขุดเอาต้นโพออกไปแล้วเนาะครับเกิดว่ามีอ่ามีคนมาขออยู่นำว่าซั่นอ่าเอาต้นโพไปแล้วบ่มีหม่องอยู่ก็เลยมาขออยู่นำอ่าเพิ่นก็เลยอ่าแห่งว่าอ่าสองเดือนหนึงได้ย้ายออกครับ เอฟ ซี ครับนะครับเดือนหนึงได้ย้ายออกสองเดือนได้ย้ายออกครับ เอฟ ซี ครับกะสิพาไปเบิ่งหลักกิโลนะครับเด้อว่าหลักกิโลหั่นมีตัวเลขบ่เนาะครับเนาะไปตามแอดไปครับครับ เอฟ ซี ครับก็นี่ก็คือเป็นหลักกิโลแต่ว่าหลักกิโลนี่แอดก็มาสังเกตเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นสิมีตัวยันเขียนไว้ตลอดเด้อครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าเป็นตัวอีหยังเนาะครับคือคล้ายๆกับตัวยันอยู่ข้างๆหลักกิโลครับ เอฟ ซี ครับ ถามเพิ่นว่าหลักนี่มีอีหยังแหน่เพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นเลยว่าหลักนี่เป็นเสาบ้านว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับที่เอามาตั้งไว้นี่เนาะครับนอกข้างหลักกิโลนี่ครับ เอฟ ซี ครับตัวเลขหลักกิโลนี่เห็นบ่ ตัวเลขหลักกิโล นะครับเนาะอืมก็ยังบ่ทันเห็นเดี๋ยวแอดเห็นแล้วแอดที่อ่าส่องให้เบิ่งตัวเลขเด้อครับเด้อเพราะว่าสี่แยกนี่เกิดอาถรรพ์มาตลอดว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับตัวเอ่อกะสิมีหลักเขียนยันไว้ทุกอันครับ เอฟ ซี ครับทุกขั้นตอนเนาะครับเนาะ นะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเพิ่นเขียนยันไว้ในเสานี่เนาะครับเนาะสิมีทั้งสองข้างเลยครับ ในสองข้าง เป็นตัวยันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ครับเอาบ้านนี้ก็สิให้เบิ่งตัวเลขอยู่เอ่อเอ่อตัวยันเนาะครับ เอฟ ซี ครับบนตัวเลขนะครับเนาะ อ่าตัวยัน เป็นตัวยันอยู่หลักกิโลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเพิ่นเขียนไว้นะครับเนาะ อ่าเพิ่นเพิ่นสลักไว้บ่เขียนไว้ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นการสลักตัวยันไว้ทั้งหลักใหม่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าเป็นหลักบ้าน หลักบ้านหลักเฮือนเนาะครับเนาะ กสิมีจั่งซี้กันคือเบิดทั้งหมู่บ้านก็บ่ก็บ่สุดได้แหละเนาะครับเพราะว่าอาจสิเป็นบางบ้านหรือว่าเป็นบางพื้นที่ครับ เอฟ ซี ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ แอดก็สิพาเบิ่ง อ่าลงไปจนฮอดสุดเนาะครับเนาะว่า เพิ่นเฮ็ดตัวยันไว้ครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้อยู่มุมอีกสี่แยกมุมหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ครับเนาะ เอาบาดนี้ก็ สิพาเบิ่งตัวเลขอยู่หลักกิโลนี่ก็ลุบๆแล้วล่ะครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นว่ามีคนมาตายอยู่นี่ อ่าหลายคนเนี่ยครับ เอฟ ซี ครับฟงเข้ามานี่เนาะครับเนาะ มาอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าอ่า ที่เห็นเห็นอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ครับเห็นเป็นพ่อล่างๆเนาะครับเนาะ แอดคิดว่า เป็นเลขหก ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นเลขหกหรือว่าเป็นเลขหนึ่งหกด้วยครับเด้อ อืม อยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ อ่าเป็นเลขหนึ่งหกครับ เอฟ ซี ครับอยู่หลักกิโลหลักนี้ อ่าเป็นอ่าหลักกิโลที่ว่า บ่มีคนสนใจดอกครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเพิ่นอ่ามันหลักกิโลนี่มันลึกไปแล้วเนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่าไปทางใดแน่ มาทางใดแน่ คิดว่าเป็นเลขหนึ่งหกครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เห็นเป็นล่างๆนะครับเนาะ อันนี้คือสิเป็นเลขหนึ่งนะครับนี่ขีดไว้นี่นะครับอันนี้เป็นเลขหกครับ ครับ เป็นเลขหนึ่งหกครับ เอฟ ซี ครับ หลักกิโลหลักนี่นะครับเนาะเพิ่นก็บ่ได้มานั่นขึ้นไว้แต่ว่าก็มันก็อยู่กับหลักอ่าเป็นหลักของอ่าหยังว่าเปิงบ้านเพิ่นนะครับ เอฟ ซี ครับติดอยู่กับเปิงบ้านเปิงเฮือนเพิ่นอยู่ติดสี่แยกพอดีเพิ่นก็เลยว่าสี่แยกนี่อ่ามีคนตายหลายว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับอ่าตามที่แม่ค้าเพิ่นอยู่นี่เนาะครับเพิ่นก็เล่าให้ฟังนะครับเด้อแอดก็เลยพา เอฟ ซี มาส่องเบิ่งเนาะครับเนาะอืมเห็นไปอ่าเห็นแล้วเนาะครับเนาะว่าอยู่นี่คือ หนึ่งหกครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นเลขหนึ่งหกเนาะครับเนาะอาจจะบ่ชัดเจนเพราะว่าสีหยังมันออกไปเบิดล่ะครับ เอฟ ซี ครับ อืมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับ มักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่า ชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับอืม แต่ว่าตัวนี้คล้ายๆเลขแปดได้ล่ะ นี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ นี่คล้ายๆเลขแปดหนึ่งหกแปดบอกครับ เอฟ ซี ครับ นะครับเนาะอืม มันมีเลขคล้ายๆเลขแปดอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งอ่าอันนี้คือหลักกิโลสี่แยกอาถรรพ์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อืมก็ว่าถือว่าอันตรายนะครับเนาะผู้ใดมาอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเอาตามความบอกเราของเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงอ่าตามที่ผู้เพิ่นอยู่เพิ่นบ่ได้ประสงค์อ่าให้ทายให้ทายเห็นหน้าเห็นตาเด้อครับเด้อเพิ่นก็ เอาแต่เสียงเพิ่นเนาะครับเนาะมาสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับอืมเพราะว่าเป็นการยืนยันว่าอยู่นี่เพิ่นอยู่เพิ่นเห็นมาตลอดครับ เอฟ ซี ครับ รถแล่นไปแล่นมาตลอดได้ครับเพราะว่าเป็นสี่แยกเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ